สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวัน Easter Day ค่ะ ซึ่งกิจกรรมที่จะนำมาให้เล่นกันนะคะ ก็คือ Make Egg ค่ะ painting egg นะคะ หรือว่าวาดรูปที่ไข่นั่นเองนะคะ ที่เด็กๆเนี่ยก็จะทำกันนะคะ อุปกรณ์ก็จะมี egg ค่ะ ก็คือเป็น egg ประมาณนี้ egg นะคะ ซึ่งเขาจะเจาะรูข้างบนและเจาะรูข้างล่างนะคะ ตรงนี้แล้วคือรูเนี่ยค่ะ รูหนึ่งรูเนี่ย ก็เจาะปุ๊บแล้วเราก็จะเป่า แต่เราจะเอาเข็มเนี่ยทิ่มเข้าไปจนข้างในไข่ข้างในเหมือนมันเหลวแล้วค่ะ แล้วก็เป่า จนไข่ออกมานะคะ แล้วก็ในนี้เราก็ตากให้แห้ง อันนี้คือไม่มีไข่แล้ว นะคะ และอันนี้ไข่สีเขียวนะคะ อันนี้คือเป็นสีของไข่เลยนะคะ นุ่นก็เอามาทำเป็น dot dot นี่นะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันง่ายมาก แล้วก็อันนี้คือแม่ย่าทำนะคะ นี่ค่ะ ว้าว พีดีโอ้ย อันนี้ของ professional ทำนะคะ แม่ย่าทำสวยมาก เดี๋ยวเราจะเอาไปห้อยที่ต้นไม้กันค่ะ อุปกรณ์ก็เป็นพวกไข่แล้วก็มีไม้จิ้มฟันนะคะ ไม้จิ้มฟันเอาไว้จิ้ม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 แล้วก็สีมากมายเลย โอเค ก็เป็นกิจกรรมที่น่ารักกิจกรรมหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ศิลปะก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้นุ่นทำเองเลย ได้ไข่มาหนึ่งฟอง ทุกทีทุกทีทุกที นั่งทำอยู่2 ชั่วโมง แล้วก็ไข่อีกฟองหนึ่งค่ะ สีนี้นี่ ก็ โชว์ผลงานนะคะ หนึ่งฟองค่ะ เดี๋ยวเราจะ แฮงอันนี้อย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาไปไว้ที่ต้นไม้ข้างนอกบ้านค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ก็ Happy Easter Day สำหรับทุกคนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้นุ่นด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ คลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย